นี่นะครับ คือข้อมูลคร่าวๆของรุ่นนี้เดี๋ยวครับฟังประวัติคร่าวๆกันก่อนนะครับจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ คือ พระสมเด็จหลังรูปเหมือนตะกรุด3ดอกนะครับสร้างปี2012นะครับโดย สร้างเนื่องในโอกาสทำบุญอายุ หลวงปู่ครบรอบ7รอบนะครับอายุ84ปีนะครับโดยพระชุดนี้เนี่ยหลวงพ่อละมูลนะครับส.พัฒนกิจวัดเสด็จจังหวัดปทุมธานีเป็นผู้จัดสร้างให้วัดประดู่ฉิมพีนะครับโดยสร้างด้วยกัน3พิมพ์นะครับ ก็คือ พิมพ์พระประธานนะครับ พิมพ์ปัสสมาธิเพชร นะครับแล้วก็พิมพ์หูใบสี นะครับโดยทั้ง3พิมพ์เนี่ยจะสร้างรวมกันแค่แบบละ 1,000 องค์เอง นะครับก็พูดง่ายคือหลวงพ่อละมูลนะครับวัดเสด็จจังหวัดปทุมธานีเนี่ยจะสร้างถวายให้กับหลวงปู่โต๊ะนะครับโดยจะ สร้างถวายแค่พิมพ์ละ 1,000 องค์โดยหลวงปู่ก็มาปลุกเสก แบบเข้มขลัง เลยนะครับก่อนจะจำหน่ายและทำบุญในตอนนั้นนะครับโดยสร้างแค่แบบละ 1,000 องค์โดยจะมี ตะกรุดเงิน3ดอกฝังอยู่ใต้ฐานนะครับโอเคเริ่มเนื้อหากันเลยนะครับ ท่านเห็นไหมครับผมพยายามจะวางแยกให้ชัดเจนคืออย่างนี้นะครับ ในแต่ละพิมพ์เนี่ยทั้ง3แบบเนี่ยด้านหลังจะมี2ลักษณะ ผมมีครบเลยวันนี้ก็จึงอยากจะมาทำให้เห็นกันแบบครบข้อมูลเลยนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับด้านหลังเนี่ยในพิมพ์หูใบสีนะครับอันนี้พิมพ์พระประธานเห็นไหมครับด้านหลังจะมี2ลักษณะ ก็คือ นี่นะครับตรงนี้ก็เป็นเปรียบเสมือนรูปเหมือนหลวงปู่ใช่ไหมครับ หลังนี่คือจะเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะ2512นะครับอีกอันนึงเนี่ยจะเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะอายุ84วัดประดู่ฉิมพลีเห็นไหมครับ ซึ่งพูดง่ายๆคือด้านหลังเนี่ยจะมี2ลักษณะอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์ หูใบสีเห็นไหมครับก็จะมีหลวงปู่โต๊ะ2512เป็นพศ กับหลวงปู่โต๊ะ อายุ84วัดประดู่ฉิมพลีด้านบนก็เหมือนกันเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเอียงให้ดูนะครับเห็นไหมครับก็เหมือนกันเห็นไหมครับ ก็จะมีทั้งพูดง่ายๆคือ3แถวก็คือหลวงปู่โต๊ะไอ้4แถวนะครับหลวงปู่โต๊ะอายุ84ปีวัดประดู่แต่ก็ฉิมพีนะครับหรือจะเป็นหลวงปู่โต๊ะพศ2512ก็ได้ก็คือหลังมี2ลักษณะนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะให้หยิบให้ชมทีละองค์นะครับ นี่คือพิมพ์หูใบสี นี่พิมพ์พระประธานโทษนะครับอันนี้หูใบสี ขนาดก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยอันนี้เป็นพิมพ์ ขัดสมาธิเพชรนะครับเห็นไหมครับ นี่คือข้อมูลชัดๆเลยนะครับรูปชัดๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ พิมพ์จะต่างกันอย่างนี้นะครับถ้าอันนี้พิมพ์พระประธานเห็นไหมครับพระประธานพิมพ์ประธานก็ทรงเป็นพิมพ์ประธาน นะครับพิมพ์ของใบสีก็คือแยกมาจากตรงนี้ครับหูเนี่ยจะเป็นใบสีเห็นไหมครับจะโค้งๆ ขัดสมาธิเพชรก็หมายว่าขาขัดสมาธิและตรงนี้เป็นรูปคล้ายๆเพชร นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตให้ดูทีละองค์นะครับ ไปช้าๆนะครับไม่รีบ นี่นะครับ การพิจารณาความแท้นะครับรุ่นนี้ค่อนข้างจะพิจารณาไม่ยากครับเพราะว่าจำนวนสร้างค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับแล้วก็มีมวลสารอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ นี่นะครับ สวัสดีทั้ง30ท่านด้วยนะครับขออนุญาตเข้าเนื้อหาเลยนะครับ นี่นะครับ การพิจารณานะครับนี่นะครับเห็นเนื้อไหมครับเนื้อมวลสารชัดเจนเลยนะครับ มีความคมลึกของร่องแขนเราจำพิมพ์นะครับอันนี้เป็นพิมพ์พระประธานนะครับ มีเส้นหา พิมพ์ดูง่ายนะครับ นะครับ ดูมวลสารเดี๋ยวผมจะพลิกหลังให้ดูครับนี่คือเป็นลักษณะรอยตัดปาดเห็นไหมครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็เป็นรูปหลวงปู่รูปเหมือนนะครับหลวงพ่อโต๊ะอายุ84วัดประดู่ ฉิมพีนะครับแต่ฉิมพีจะตกไปหน่อยนะครับ นี่นะครับตะกรุดจะเป็นตะกรุดเงินนะครับ3ดอกแปะตัง นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมกล้องให้ดูนะครับ ดูไปด้วยกันนะครับ การดูเนื้อมวลสารนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อมวลสารจะมีลักษณะเป็นเคลือบๆนะครับ นี่ครับในองค์พระนะครับก็จะมี ออกเม็ดฟ้า เม็ดดำมีมวลสารหลายอย่างนะครับเนี่ยครับดูมันจะออกเป็นเคลือบๆเห็นไหมครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับจะออกเป็นเคลือบๆนี่นะครับการพิจารณานะครับ เดี๋ยวผมให้ดู รอยตัดนะครับ เห็นไหมครับรอยตัดนะครับช้าๆนะครับ นี่ครับเม็ดมวลสารจะทั่วองค์เลยครับรอยตัดเป็นลักษณะตัดปาดนะครับ นะครับเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังนะครับคือเราจำมวลสารจำพิมพ์ได้ก็ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ เนี่ยครับพระจะเหมือนเราดูว่าเหมือนมีเคลือบๆอ่ะแล้วก็มีเม็ดมวลสารสีฟ้าสีแดงสีดำปะปนกันไป หน้าตาตรงนี้เขาที่แกะเป็นหลวงปู่จะไม่ค่อยชัดมากนะครับ นะครับค่อนข้างจะซูมยากนิดนึง เนี่ยนะครับเห็นไหมครับมีเม็ดมวลสารเยอะเลยนะครับเห็นไหมครับมันจะออกเป็นคราบๆเห็นไหมครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู อีกองค์หนึ่งนะครับเพื่อนมีหลายองค์นะครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์พระประธานเห็นไหมครับมีพระจะมีหลายโซนหลายเนื้อนะครับ หลายโซนหลายเนื้อนะครับ นี่เป็นพิมพ์พระประธานนะครับ นะครับรอยตัดเห็นไหมครับ ก็เป็นตัดปาดนะครับ หลวงปู่โต๊ะอายุ84พระวัตถุจิมพีนะครับนี่นะครับ ตะกรุด3ดอกเงินนะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ เป็นหูใบสีเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับมีหลายโซนหลายเนื้อเห็นไหมครับ คือหลายโซนพระอะครับมีอ่อนมีเข้ม นะครับเดี๋ยวอันนี้จะซูมให้ดูอีกสักองค์แล้วกันนะครับ เห็นไหมครับเนื้อจะเหมือนกันจะออกเป็นคราบๆเคลือบๆมีเม็ดมวลสารเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ รอยตัดนะครับก็เป็นลักษณะตัดอย่างที่ผมบอกไว้นะครับตัดปาดเรียบร้อยนะครับ หลวงปู่โต๊ะ นะครับ ถ้าท่านใดไม่ได้ดูการไลฟ์สดนะครับก็เดี๋ยวย้อนดูตามได้นะครับเดี๋ยวจะลงคลิปเอาไว้ให้นะครับโอเคนะครับต่อไปนะครับเป็นพิมพ์ต่อไปก็เรียกพิมพ์ หูใบสีนะครับหูใบสีเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่าพิมพ์พระประธานนิดหน่อยเห็นไหมครับ ก็จะเป็นลักษณะหูเนี่ยจะเป็น โค้งเหมือนพระจันทร์เขาเรียกหูใบสีนะครับ ก็ลักษณะการพิจารณาก็เหมือนกันนะครับหนึ่งจำพิมพ์จำเนื้อนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนรอยตัดนะครับ เห็นไหมครับ หลวงปู่โต๊ะ2512คือหลังมี2แบบทั้ง3พิมพ์นะครับอย่างที่แจ้งไว้นะครับ โดยไม่ได้แยกว่าแบบไหนแพงกว่าถูกกว่านะครับคือรุ่นนี้มันมีน้อยอยู่แล้วนะครับก็ดูที่ความสวยงามเป็นหลักนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมกล้องให้ดูสักหนึ่งองค์นะครับของพิมพ์นี้ เห็นไหมครับพระจะเหมือนมีเคลือบๆอะครับแล้วก็มีเม็ดมวลสาร เยอะ นะครับ เห็นไหมครับคืออันนี้พยายามจะซูมให้ดูเนื้อนะครับจำเนื้อว่าประมาณนี้นะครับมีเม็ดมวลสารเยอะมี นะครับหน้าตาจะไม่ชัด ต่อไปนะครับก็จะเป็นองค์ต่อไปก็เป็นพิมพ์หูใบสีเหมือนกันมี3องค์นะครับ เห็นไหมครับอันนี้จะมีความอ่อนเข้มต่างกันแล้วเห็นไหมครับ หูใบสีเป็นพระจันทร์ของงอแล้วกันนะครับความแขนล่องแขนลึกนะครับ ตรงกลางลำตัวมีความเรียวยาวลงมานะครับ ให้ดูด้านหลังนะครับ หลวงปู่โต๊ะ2512นะครับ ตะกรุด3ดอก เป็นตะกรุดเงินนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับเป็นพิมพ์ หัวใบสีเหมือนกันเห็นไหมครับเนื้อ3องค์นี้ไม่เหมือนกันเลยหมายถึงว่าโซนเนื้อมันจะมีอ่อนมีเข้มแตกต่างกันไปนะครับ นะครับ รอยตัดปุ๊บส่วนใหญ่พระจะมีความหนานะครับในรุ่นนี้ นะครับ เดี๋ยวซูมตะกรุดให้ดูนะครับ มองเห็นไหมครับจะเป็นตะกรุดเป็นเงินแปะตังเลยนะครับ รุ่นนี้ดูง่ายครับไม่มีอะไรเป็นปีเก่าปีลึกที่อยากนำเสนอต่อไปนะครับขอข้ามพิมพ์เป็นพิมพ์ขัดสมาธิเพชรขัดสมาธิเพชรขัดสมาธิเพชรก็คือเนี่ยขาขัดสมาธิเห็นไหมครับแล้วตรงนี้เป็นรูปเหมือนเพชรนะครับ ก็เนื้อหามวลสารเดียวกันนะครับ ด้านหลังก็จะมี2ลักษณะเหมือนกันถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะครับตะกรุดยาวนะครับเนี่ยไปรอยปริจากธรรมชาติตะกรุดโผล่มาถึงตรงนี้เลยนะครับ จากนี่ถึงนี่อย่างเงี้ยแปลว่าจะมีรอยปริของเนื้อบ้างแต่ไม่มีแตกหักนะครับเป็นอย่างนี้คือเป็นการแห้งเซ็ตตัว นะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูเห็นไหมครับ เนื้อเหมือนกันนะครับจะเหมือนมีเคลือบๆอะครับแล้วออกฟ้าๆออก มีเคลือบๆเห็นไหมครับ นะครับ แล้วต่อไปขัดสมาธิเพชรมีให้ดู5องค์เลยนะครับแต่ให้ดูโซนเนื้อเห็นไหมครับ นะครับ ดูร่องแขนคมลึกชัดนะครับดูรอยตัดนะครับเนี่ยพิมพ์นะครับ ค่อยๆไปครับ มีให้ดูหลายองค์วันนี้ครบทุกรูปแบบนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับ นะครับ อย่างเนี้ย เป็นจากมวลสารที่ผสมมาแล้วองค์นี้มีคราบแบบนี้เกิดขึ้นเป็นธรรมชาติก็ถือว่าแปลกดีนะครับ โอเคนี่เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับเห็นไหมครับจะมีอ่อนหลายโซนมากนะครับ นะครับรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นปีเก่าปีลึกจำนวนสร้างน้อยนะครับ นี่ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับ แต่ความนิยมของในตลาดเนี่ยอาจจะไม่ถึงกับสูงมากถ้าเรามองเรื่องของพาณิชย์ก็เพราะว่าพระมีขนาดใหญ่แต่ถ้าพูดถึงเรื่องพุทธคุณเนี่ยโอ้โห รุ่นนี้นี่สุดยอดได้รับความนิยมมากๆเลยสมัยก่อนนะครับโอเคก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่อยากจะมาให้นักสะสมที่ศรัทธาพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะ แบบอยากศรัทธาแบบ ศึกษาพระเครื่องในปีเก่าปีลึกอย่างรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ลึกและปีเก่านะครับที่อยากจะมานำเสนอให้กับแฟนเพจนะครับส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านจะขายนะครับมาให้ชมก่อนได้ประเมินราคากันได้นะครับโดยเข้ามาที่ค้นหา ID นะครับให้พิมพ์ ID ว่า แอดนะครับ PITI แล้วก็31นะครับ แล้วกดค้นหานะครับ แล้วจะขึ้น หลวงปู่โต๊ะปี31ครับ เพิ่มเพื่อนได้เลยครับ แล้วก็แชทได้เลยครับ